สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าๆในวันทำงานที่ อากาศเป็นใจให้เราได้ลุยอีกหนึ่งวันค่ะทุกคนคะ อ่า เป็นรูปสระมาแล้วนะ นี่ จากเมื่อวานก็เป็นพื้นที่มีแต่หญ้าเนาะ ณตอนนี้ก็เริ่มจะเกลี้ยงเกลาแล้วค่ะ ส่วนด้านข้างไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ทำอะไรก็น่าจะยังคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติคิดว่านะคะ คิดว่าแล้วก็คงจะเอาแค่ ดินตรงเนี้ย ขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ จะใช้ความ <coughs> ลึกไปอีกไหม แต่อาเพิ่งคิดว่าน่าจะไม่ลึกไปกว่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ คิดว่าน่าจะพอดี แต่อาจจะเจาะเป็น เอ่อสะดือ สระหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน เขาเรียกสะดือเลยเนาะ เออ แต่อันนี้ อันนี้คิดว่าไม่ ไม่แน่ใจว่าหัวหน้าจรจะเจาะไหม แต่ตรงนั้นก็ตะกุยลงไปลึกอยู่ เพราะว่ามันยังไม่สุดแขน ก็น่าจะเจาะตรงกลาง น่าจะเป็นสะดือตาน้ำเอาไว้ คิดว่านะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานก็ ลุยกันค่ะ แบบ อากาศ เหมือนจะเป็นใจไม่เป็นใจนะคะ แต่เมื่อวานก็รอดพ้นไปได้ค่ะ ได้ทำงานเต็มวัน อ่ะ เที่ยวแรกของเราค่ะ เจ้าทะเลซ่า เบาๆขึ้นมา นิ่มๆเนิบๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โห โจยเอ้ย ปากบอตีนี่โจย ก็ใส่หลายเดีย ฮะ โอ้ มาแล้ว หมอนทองของพี่ ฮัลโหล หมอนทองของพี่ <laughs> ลงไปล่ะลงไป เออ รถน่ะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่คันนี้นะพูดถึงคันนี้นะคะทุกคนค่ะ รถไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก แต่คนขับแรง <laughs> หยอกเด้ออะไรเด้อน้องน้องเล็กเอ้ย เอ้ยหยอกดอกบ้าประดานโอ้ย วันนี้ก็ยังคงเป็นสองคันเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า มันเป็นงานปักบ่อที่ใกล้ๆนะเนาะ เราจะเอามาสามคันก็ไกลอยู่ พอดี อีกหนึ่งคันเจ้า อ่าใบเตย อันนั้นน่าจะได้ถอดเฟืองท้ายดูนะคะ เพราะว่า เหมือนกับว่ารอบมันไม่ได้ มันไม่ balance กัน ก็เลยน่าจะเป็น หน้าที่พี่ช่างเบิ้มในการแก้ไขสถานการณ์ คอยดูว่าจะทำอะไรบ้างนะ คิดว่าต้องถึงมือพี่เบิ้มนะจ๊ะ เจ้าเจ้าใบเตยอะ่ะ เพราะว่าน้องขึ้นบ่อไม่ค่อยไหว เอ่อกำลังน้องยังไม่ได้ ก็คงจะปรับเปลี่ยนเฟืองท้าย ดู คิดว่านะคะอาเพิ่งคิดว่านะ อ่ะมาเออ นิ่มๆเนิบๆแต่ควันก็ออกดีชิบ เออนั่นเริ่มเหยียบปั๊บควันออกทันทีเลยนั่น มาแล้ว มาแล้ว ออกไป ไป โอ้ สองเที่ยวสองคัน วิ่งกันแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะนี่แหละเนาะเป็นบรรยากาศการทำงานในเช้านี้ที่อีกหนึ่งวันก็คิดว่าวันนี้น่าจะจะสำเร็จ น่าจะสำเร็จลุล่วงอยู่นะคะทุกคนค่ะคิดว่าเพิ่งคิดว่า คงจะไม่ไม่เกินไปจิกกว่านี้หรอกแล้วงานต่อไปก็คอยดูก่อนนะคะว่าอากาศจะเป็นใจให้เราได้ทำต่อเนื่องหรือเปล่าเอ่อถ้าฝนตกก็หยุดก่อนก็จะหาย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะแต่ถ้าว่าเออไม่ ไม่มีฝนตกก็จะได้ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมอยู่โอ้จวดจวดจวดไหวเปล่าโอ้โอ้ เออ มันเป็นงานหน้าฝนแต่ดีแต่ว่าหน้าที่ตรงนี้มันเป็นโคกๆหน่อยนะทุกคนมันเป็นโนนๆเป็นโคกเป็นอะไรอย่างนี้นะเออมันก็พอที่ว่าน้ำมันไม่ได้ขังสักเท่าไรแดดออกมามันก็แห้งมันก็หมาดไวอยู่ค่ะทุกคนถ้าเป็นแอ่งนี่ก็คือ จี โอ เจ็บตับเจ็บไตคือกันนะทุกคน อ่าช่วงนี้ก็ปูทำทางเข้าไปก่อนค่ะวันนี้จะเทตรงนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าเท เนื้อที่ก็ประมาณจักงานกว่าๆนี่แหละ นะประมาณงานกว่าอยู่งานสองงาน ที่เราจะต้องเทนะคะแต่ถามว่าความสูงสูงไหมไม่น่าจะสูงเท่าไหร่นะคะอาจจะสักสี่สิบห้าสิบเซน ความสูงเอาแค่เท่าที่ดินหมด น่าจะแค่เท่าที่ดินหมดคิดว่านะ เออ อ่ะค่อยๆมุดไปนายค่อยๆมุดไป ทำทางก่อนทำทางก่อนทำทางก่อน เออ โยก ทำทางก่อน ต้องปูไปสัก เพราะว่าตรงนี้มันน่าจะ มันจะอ่อนกว่าเพื่อนนะทุกคน แต่ค่าตรงกลางน่ะจะแข็งอยู่ อันนี้เราก็ปูให้มันแน่นๆไว้ก่อน เพื่อความสบายใจ จะได้ไม่ต้องเสียดาก <laughs> ใช่ไหมทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียดาก เสียดากบ่อย เดี๋ยวโดนเท่าแก่บน <laughs> เท่าแก่บนนะเสียดากบ่อยไม่ได้ เราต้องเอาแค่พอดีพอดี อืม ส่วนเมื่อวานนะคะ ภารกิจเมื่อวานหัวหน้าจรอยได้โกยดินตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่ตรงที่เป็นกองกองนี้นะ โกยจากฝั่งฟากนี้แหละค่ะ มันเป็นดินสวยคือเอ่อผู้ว่าจ้างน่ะ แกประสงค์คืออยากได้ดินสวยอ่ะเอามาปูปูตรงที่เมื่อวานที่ ทีมงานเราพากันถมฝั่งนี้นะคะ เนี่ยถมไปร้อยเที่ยว เมื่อวานถมไปร้อยเที่ยว แล้วทีนี้ก็ เอ่อโกยโกยดินนี้เป็นหนึ่งชั่วโมง เอ่อ หนึ่งชั่วโมงพอดี นี้ก็เลยได้ ได้เอาเอาดินก้นสระเนี่ยเอามาถมด้านบนนี้อีก เพราะว่าตรงนี้แกแกคิดว่าแกน่าจะได้เป็นสิ่งปลูกสร้าง ถ้าเกิดเอาเอาดินสวยไว้อ่ะ มัน มันยังไงอ่ะ เหมือนเอาดินสวยไปปลูกบ้านมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แกว่างี้ แกก็เลยให้ ให้จ้างพี่โจ้ยหนึ่งชั่วโมง ให้โกยดินสวยเอามาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะดันดันดันไล่ ระดับให้เสมอ ส่วนฟากฝั่งนี้ก็เป็นดินก้นสระทั้งหมด นี่จะเอาขึ้นมาไว้บนนี้นะคะ เพื่อจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง มันก็จะเป็นดินเอ่อเหนียวเหนียว ทรายทราย จะว่า เหนียวเลยก็ไม่ใช่นะทุกคนค่ะ แต่มันอาจจะยังไม่ถึงความลึกของมันละมั้งเนาะ เออ มันก็ยังพอโอเคได้อยู่ ไม่ไม่ถึงกับเหนียวมาก นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ภารกิจของเรา วันนี้ ก็คงจะสู้และบุกและลุยกันที่นี่อีกหนึ่งวันสำหรับอากาศวันนี้ก็ถือว่าเป็นใจ เป็นใจพอสมควรค่ะ ทุกคนค่ะ เออ ลุย ลุยต่อ เออ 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 อ่ะวนได้ยัง ออกไปทางนู้นได้ไหม ได้อยู่มั้งนี่ บ่อเราก็อยู่ตรงนี้แหละทุกคนนี่ ใกล้ๆกันนี่ อายุขึ้นมาแล้ว อ่ะ เที่ยวที่สามของการทำงานวันนี้ เอ้ยเอ้ย ไปเดี๋ยวพี่พึ่งจะแจกตั๋วแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทาย เฮ้ย น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคน เอ่อมีความสุขกับการรับชมคลิปเนาะ สาระบ้างไม่สาระบ้างไม่ถือสากันเนาะ ชิวๆกันไปค่ะทุกคนค่ะ เรา เราอยากแบ่งปันความรู้สึกแบบดีๆ เราไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะคะ คิดบวกเยอะๆค่ะ ทุกคนค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะแย่ตลอดไปหรือว่าดีตลอดไปหรอกค่ะ มันต้องคลุกคลักคละคละเคล้ากันอย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตคนเราเนาะอย่าท้อค่ะ อย่าท้อเป็นกำลังใจให้นะคะ เช่นกันกับเจ๊พึ่งก็ขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี เช่นกันเนาะรักและคิดถึง เอฟ ซี นะคะ ห่วงใยเสมอ ดูแลสุขภาพด้วย บ๊ายบาย สวัสดีจ้า